โอเค ไปตามที่มันบอกเลยครับให้ไปตรงไหน ไม่น่าใช่ครับเพราะนี่อยู่เกาะกัน
ใช่
โอ้โหอะไรเนี่ย
อ๋อ ก็
ดูเรดาร์นะครับมีเรดาร์กล้องกับเรดาร์อากาศนะอย่าให้เข้าไปในเรดาร์นะ
มาผมขอกับพี่พอดี ก็พี่ชายมาหมดเลยจับวันนี้ เลยพี่นอน
เดี๋ยวผมไปไอ้นี่ทางเข้าข้างใต้ให้ ถ่ายรูปทางเข้าข้างใต้ให้
เอ้ยทำเราได้
ไม่ไอ้ขุนไปกับบอย
ตรงไหน
เดี๋ยวพี่ไปเองคนเดียวได้
ไปไหนอ่ะ
รู้สึ กจะต้องไปเสาสัญญาณปะ
เหลือง
อ๋อไอที่สัญญาณนั่นจ้ะ
ไก่เลย
ไม่เพราะว่าผม ของเราไม่ขึ้นอ่ะคนมาด้วยไม่ขึ้นมันจะขึ้นเฉพาะเจ้าของ
เอ้ยผมขึ้นละ
ขุนพาเขาไปดิพาเขาไปเสาสัญญาณที่ขุน
พี่บอยตามมาเลยพี่บอย
ตามไปขุนไป
ตามมายังโอ้เดี๋ยวช้าจังวะพี่
แล้ว ไก่เลย
มันไม่ใกล้หรอพี่
เพราะว่าถ้าเกิดเราทำภารกิจแรกผ่านเราก็ต้องวิ่งมาเองครับรอบต่อไป ต้องมาทุกครั้งถ้ามาสโคปแต่ไอรอบนี้ที่เรามาต้องมานั่งทำงี้รอบแรกรอบเดียว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ตามมา ปีนขึ้นทางนี้
ต้องไปแฮกเสาสัญญาณเราถึงจะรู้ว่าเราจะต้องปล้นอะไรบ้าง
ระวังโดนเรดาร์มัน
นะ ทางเข้าคุณ
ก็เลี้ยวทางนี้ ระวังต้นไม้แข็งนะต้นไม้ไม่แข็งหรอกคุณจะมี
ถูกแล้ว
เพื่อตัวพี่มีการขี่หลังละ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ พี่มีรถอะไรบ้างอ่ะตอนเนี้ย พี่ใช่เหรอ เฮ้ยระวังระวังระวังพี่ อย่าเข้าโรงเงินช้านะพี่
เข้าไปแล้ว
เข้ามา ไม่ใช่ปกติมันไม่มีต้องตรงนี้ไม่ใช่เหรอพี่แล้วทำไมมันมีวะ
อะไรเหรอ
ห้องตรงผมเนี่ย
แป๊บนึงนะอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
เนี่ยปกติมันไม่มีไม่ใช่เหรอ
ตรงนั้นเหรอ
ใช่
เฮ้ยระวังระวังระวัง ระวังกาบนหอคอยนะ
มาตามมา ขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมา เอาตรงไปเลยตรงมาเลย
โอเค
เนี่ยไกลปะล่ะพี่ไกลปะล่ะผมว่าไกล
ทางเข้าข้างใต้
ไกลยัง
ทางเข้า ทางเข้าข้างใต้ทางเข้า
หมดเลยว่ะ
โอเค โอเคเจอทางเข้าข้างใต้แล้ว เรียบร้อย